สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮาสองสาวนะคะ สาวคำพ่อและกับสาวเนยสิพามาส่องโมเมนต์ความน่ารัก
ค่ะ
ความรักที่มีต่อกันและกันของพ่อจ๋าแล้วก็ลูกจ๋า
ใช
ที่ไม่เห็นที่ไหนง่ายๆนะ
่ เออเพียงแค่ได้เห็นรู้สึกว่าปลื้มใจรู้สึกอบอุ่นใจที่พ่อลูกคู่นี้คือแบบพี่น้อง
ค่ะ
มีโมเมนต์ที่น่ารัก มีเรื่องราวที่น่ารักให้เราได้เห็นกัน
ค่ะ
โดยเฉพาะต้องขอบคุณคนนี้เลยมามิตู่พี่น้องที่ได้ถ่ายให้เราได้เห็นกันถึงเบื้องหลังเนาะเบื้องหลังทุกๆอย่าง
อ่าเพราะ ใช่ เพราะว่ามิตู่เป็นคนพูดง่ายๆเลยคือเป็นบุคคลที่อยู่ใกล้ใกล้ชิดกับทางบอสกับทางอาอายและเป็นคนที่ติดตามถ่ายโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องอายสกุณาพรมาตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้
อืม ค่ะ อืม ใช่
ค่ะ
แล้วล่าสุดนี้นะคะ วังหมึกขึ้นพี่น้องคะอ่ามามิตู่เนาะได้อัพลงบอกว่า พาน้องอาอายไปกับปูญาและกะพ่อจ๋ายานุอยู่พร้อมหน้า แล้วก็พร้อมกับร้องถวายเสียงให้กับปู่ย่าฟัง
ค่ะ
อืมเดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะพี่น้องคะ เปิดคลิปให้แฟนคลับได้ฟังกันสำหรับคลิปคลิปนี้ แล้วก็ขอบคุณคลิปจากมามิตู่ปากกาดาวแฟนเพจด้วยนะคะ ที่ได้ถ่ายให้เราได้เห็นกัน แล้วก็เราขอนำมาเปิดในนี้สักนิดนึงค่ะ
สักนิดนึงค่ะ ใครอยากดูคลิปเต็มก็ไปดูได้
ใช่ อ่า
จ๋าพ่อจ๋านั่นเอง เรื่องหยังพ่อจ๋า เฮียนบ่เฮียนเนาะไปยายามไปเฮียนสิยามไปเฮียนยามไปเฮียนนี่จะพูดเฮียนเฮียน มาถามหาพ่อจ๋าอยู่สิบ่ไหว ได้ว่าบ่นึกว่ามันมาจะใช่มาแต่ ไปไหว บ่เด้อบ่ให้น้ำไผเด้อ บ่ให้น้ำไผเด้อ
อืม ประมาณนี้คือร้องยาวมากนะ
ค่ะ
อ่า น้องมิลินก็ได้มาด้วย อืม น่ารักมาก
ค่ะ เหมือนเป็นโมเมนต์เบื้องหลัง เนี่ย
หาว่าแบบว่าหาว่าใส่กัน หาส่วนใหญ่นะหาส่วนกันแต่ละว่าอาจจะบ่งามกับ
อืม เป็นคร่าวๆอันนี้คือ
ค่ะ
บอสโนคุยกับนางเอกปริงนะคะพี่น้อง
คือน้องน้องอายสกุณาภรณ์ก็ได้มีการมาเขาเรียกว่ารำถวายเสียงให้กับ่บ่อบ่ออ่าเขาเรียกว่าปู่ย่านะคะราชนะคะ
อ่า ใช ปู่ย่านาคราช
อยู่ที่บ้านพักเสียงหกนั่นแหละ
แม่นค่ะ อืม
แล้วโมเมนต์ที่เราแบบอยากให้ดูคือแบบการนั่งกอดนั่งหอม
ใช
โมเมนต์ที่แบบมันเป็นความธรรมชาติของเด็กเพราะเด็กไม่ได้
่ อืม
fake อ่า
เหมือนกับไม่มีอะไรมาปรุงแต่งเลย เหมือนกับเออเนี่ยเรียบง่ายไปเล่นแล้วไม่แบบบังเอิญมีคนถ่ายเห็นน่ะเออ
ค่ะ ใช่ ก็ไปถ่ายเอาความน่ารักและพ่อจ๋ากับอายก็คือแบบ ซื่อเห็นเลยว่าฮักกันอีหลีอีหลอบ่มีว่ามาแบบเอามาเลี้ยงเพื่ออะไรเอามาเลี้ยงเพื่อความรักนั่นแหละค่ะ
แมน
อยากให้น้องได้ดี
อืม
อยากให้น้องเป็นศิลปินที่มีคุณภาพ
ใช่ แล้วตอนนี้นะคะก็กำลังจะเป็นศิลปินที่มีคุณภาพอีกบุคคลหนึ่งเลยสำหรับอ๊ะอายสกุณพรเนาะ เพราะว่าช่วงนี้คือโอ้โหกระแสมาแรงเป็นอย่างมาก
ค่ะ
ตั้งแต่อ่านข่าวน้องมาพี่น้องคะตั้งแต่มือแรกจนมาฮอดมือนี้ประมาณวังหลายร้อยพันคลิปแล้วสำหรับอ๊ะอายสกุณพร รู้สึกว่าทุกๆวันพัฒนาการน้องคือมีไหมเราได้เห็นทุกๆวันเลย แล้วล่าสุดเมื่อคืนพี่น้องคะก็ได้ทำการไปซ้อมล่ำก่อนล่ำเลืองอืมล่ำเลืองตลอดเลยให้อาทางบุคลากรนั่นแหละเพิ่นก็ซ้อมให้อีหลาซ้อมให้อีหลาทำการลองเด็กคนนี้ไม่มีหน้าตาวิแววที่จะแบบโน้หนูเบื่อหนูไม่เอา
ค่ะ ไม่เอาหนูไม่อยากทำหนูเออ
เออไม่เคยเจอ เออ มีแต่แบบว่า เออ พร้อมที่จะปรับปรุงตัวเอง พร้อมที่จะพัฒนาการอืมถือว่าดีมาก
พัฒนาค่ะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี มาคอมเมนต์หลายคอมเมนต์แบบอยากให้น้องปังๆนะคะ
อืม
สาธุไปกับน้องด้วยแล้วเพลงตัวนี้ก็กำลังปัง
อืม ใช
ความกตัญ่ญูของน้องอะผลักดันน้องทุกอย่างอีหลีพี่น้อง
แมนค่ะ
คือน้องไม่เคยปล่อยปละละเลยในความรู้สึกของพ่อจ๋าด้วยนะ
อืม
ออกมาขอโทษ ออกมาพูดถึงบุญคุณ ออกมาแบบพูดถึงผู้มีพระคุณ
อืม
ค่อยกราบ ค่อยกอด ค่อยไหว้ตลอด
อืม ทุกๆอย่างเนาะ เนี่ย เอฟ ซี คนนี้บอกว่า ขอให้พ่อจ๋าลูกจ๋าย่าจ๋าและความและครอบครัวเสียงหกปังปังดังๆร่ำรวยนะคะ มีแต่คนรักคนชื่นชม ไปไหนมาไหนขอให้เดินทางโดยปลอดภัย อันนี้คือสำคัญเลยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนพี่น้องคะไปไหนเดินทางไปไหนคือแฟนคลับก็เป็นห่วงอะไรเนาะ
ค่ะ
เป็นห่วงในจุดนี้คือแบบการเดินทางของอีหลาไปนั่นไปนี่ทุกๆอย่าง อืม โอ้โห สาธุค่ะ คอยปูกับยาแบบซอยเบิงอีหลาในเด้อสินะพี่น้อง ครอบครัวสิบหกปีที่ห้าปังมาก อืม
ค่ะ
เยอะแยะมากมาย
อ่า วันนี้ก็เนี่ยมีเรื่องราวน่ารักน่ารักของพ่อจ๋าลูกจ๋ามาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟัง
อืม ใช
ได้ดูโมเมนต์ที่หลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยได้เห็นถ้าไม่มีมิตู
่ อืม
หรือศิลปินบุคลากรในวงหลายๆท่านนะคะ เอามาแบบมาเปิดให้เฮาเบิ่งเป็นการ
ค่ะ อืม
ถ่ายบรรยากาศที่ไม่มีการเฟกใดๆทั้งสิ้นไม่มีคอนเทนต์ไม่มีอะไรเลยเรียว่ๆ
อืม ใช อืม
ค่ะ
พี่น้องคะไปเจอคลิปนี้มาอาอายสุนพรน่ารักมาก เหมือนกับมีอะไรก็แบ่งน้อง มีอะไรก็ให้น้องได้เห็นกันเนี่ยพี่น้อง พี่น้องได้เบิ่งย่างคลิปสำหรับนี้เลย เป็นคลิปที่น่ารักจริงๆ ถึงความแบ่งปันเนาะ
คือ อาร์ตทอยอาเยอะ
อืม แบบของเล่นแบบ
แมนค่ะ
รู้จัก ให้ รู้จักแบบ เออ ฉันไม่เก็บไว้คนเดียวนะ ฉันถึงจะเก็บอยู่ แต่ก็อยากอยากแบ่งปันให้น้องสำหรับมิลินด้วยเนี่ย
พี่ไอบอกว่าซื้อมา
พี่น้องเบิงไปดูมาแล้วให้เยอะมากนะ
เล่นให้น้อง
เออ
เหมือนเป็นพี่น้องแท้ๆกันเลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาน่ารัก
อืม
อันนี้หนูจะเอาไปตั้งโชว์ในห้อง
โอเค
อันนี้เป็นเทปทูอันนี้เป็นของรอละ
นั่งมานั่งวาดรอย
อันนี้เป็นแบบ
เกี่ยวใช่ไหมลูกโอเค
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นหมีน้อยเกาะดวงจันทร์อันนี้เป็นสรีเค
อืมเดี๋ยวขออนุญาตรีสักนิดนึง เพราะว่าเกือบสี่นาทีเลย
เยอะเยอะเห็นโมเมนต์แบบนี้เราก็ตาหักนอกแบบเหมือนคนละคนบนเวทีบนเวทีน้องก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีอ่ะ
แมน อืม
ใช่แล้วมาเจออะไรแบบนี้ก็เด็กน้อยก็ต้องมีเวลาเล่นบ้างแต่น่าจะมีแค่ช่วงนี้นี่แหละ
อืม ใช
ว่าถ้าเปิดฤดูกาลมาช่วงนี้เวลานี้น่าจะกำลังเดินทางไปทำการแสดง
่ อืม แล้วคือชอบนะที่มิรู้จักมีการแบ่งปันเนาะ
ค่ะ
เหมือนกับว่า
ค่ะ
เออ ไม่เคยมีมาก่อน ไม่เคยจะได้ของเล่นมาก่อน พอได้มีก็อยากรู้สึกรู้จักแบ่งปันให้กับ
คนที่มีน้อยกว่าเรา
อืม อันนี้คือชอบอาอายในตรงนี้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็มารยาทของน้องก็คือชอบจริงๆค่ะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องคะอาอายสกุณาพร คิดไม่ผิดที่มาติดตามที่มาคอยอ่าดูน้องเนาะที่มาคอยเป็น เอฟ ซี น้องคือคิดไม่ผิดที่ถูกคนแล้วอืม
ค่ะ
พี่น้องนี่แหละสำหรับวันนี้นะคะ ก็เหมียวข่าวเรื่องราวของน้องที่น่ารักเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ
ค่ะ